คลิปนี้นะครับผมจะมา ปลูกกุยช่ายนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่ามันปลูกง่ายมากๆนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้อายุ 7 เดือนนะครับ อย่างสวยอ่ะนี่อันนี้เพิ่งลงมันไปใหม่นะครับ ได้อายุ 3 เดือนนะครับปลูกในกล่องโฟมนะครับง่ายนะครับ แล้วก็เขาทนด้วยนะ ทนแดดทนฝนนะครับนี่บอกเลยว่าดูเดี๋ยวให้ดูข้างล่างก่อนปลูกกลางแจ้งนะครับนี่น้ำสภาพแบบว่าอยู่น้ำฝนนะครับ ยังอยู่ได้นะครับ สังเกตว่ารากเขาไหม เขาไม่มีรากฝอยนะเขาจะมีแต่รากแก้วนะครับเขาทนมากนะบอกเลย เดี๋ยวจะมาปลูกให้ดูนะครับ ว่ามันปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออก นะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ เขาแตกกอนะครับ เยอะมากนะครับ ถ้าใครมีต้นพันธุ์แบบนี้อยู่แล้วก็มาแบ่งปลูกเรื่อยๆนะครับโอ้ นี่เห็นไหม แล้วก็แบ่งออกเลย อู้รากเขาแน่นมากนะครับ
สุดยอดเราต้องใช้กรรไกรตัด
ใช่ต้องใช้กรรไกรตัดแล้วแน่นมากนะครับ อันนี้ต้นก็สมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่ามันอายุ7 เดือนนะ อย่างเยอะนะครับนี่ดูแค่ถาดเดียวนะแล้วก็แบ่งครับ อู้แบ่งได้เยอะเลยนี่ เห็นไหม ก่อนจะแบ่งเราจะมาเตรียมภาชนะก่อน อันนี้ผมปลูกในถาดไดโซใส่ขุยมะพร้าวก่อนเลยครับ นี่ขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะครับ หรือใครจะปลูกในกระถางก็ได้นะครับ6 นิ้ว หรือจะเป็นตะกร้าขนมจีนก็ได้นะครับเราก็รดน้ำให้ชุ่มหน่อยนะครับ นี่เราก็ได้ต้นพันธุ์มาแบบนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้ซื้อมาจากตลาดก็ได้นะ มันง่ายดีนะครับเนี่ยก็ตัดใบของเขานะครับ2 ต้นก็ได้ครับ อันนี้ก็3ตอนผมปลูกนี่นิดเดียวเองนะเนี่ยปลูกแบบนี้แหละ 3-4 ต้นนะครับ อย่าลืมตัดรากออกด้วยนะครับ ให้เขาแตกรากใหม่นะครับ ตัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่ารากที่เราถอนออกมาแล้ว ถ้าเราไปปลูกใหม่ซ้ำนะครับ เขาจะเน่านะครับ ให้เขาแตก แขนงแตกรากใหม่นะครับ นี่ พอยัง1 2 3 4 5 6 7เอา8หลุมก็พอ ง่ายๆครับ นี่ ปลูกมันเราปลูกในดินเลยมันปักก้าดำนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องปลูก ผมจะปลูก8หลุมนะ ตรง6หลุมก็ได้นะครับ แบบนี้ก็เต็มถาดไว้นะครับ นี่ดูสังเกตว่า อันนี้คือปลูก6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนี่ฝั่งนี้จะดึงออกไปเห็นไหมปักไว้แค่ต้นนี้แหละ เขาแตกมาเป็นกอแบบนี้เลยเห็นไหมผมกำอยู่ เห็นไหมเขาก็เป็นกอของเขานะครับ ที่เราปักไป นี่อยากลองปลูก8ดูนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ง่ายๆนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็เก็บกินเก็บขายนะครับนี่ดู สวยมากนะครับ หรือใครอยากถ้าต้นโตแก่ประมาณ4 เดือน 5 เดือนขึ้นไปนะครับก็สามารถทำกุยช่ายขาวได้แล้วนะครับเพราะกุยช่ายขาวนี่ต้นต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับไม่ใช่แบบทำแบบนี้นะบางคนเข้าใจผิดนะครับมือใหม่ถ้าจะทำกุยช่ายขาวไว้ขายนะ ไม่ใช่แบบปลูกเพิ่งปลูกใหม่ๆแล้วก็ครอบปิดไว้นะครับ ต้องต้นสมบูรณ์แบบนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยตัดอีกทีเดี๋ยวแบบนี้เราจะมาทำที่บอกอีกทีนะทำกุยช่ายขาวนะครับ นี่เราพอเราได้ที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมกล่องโฟมนะครับ ปลูกกล่องเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเอาออกเดี๋ยวล้างกล่องกัน ล้างกล่องปลูกต่อได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครเพิ่งเริ่มใหม่ก็แค่เตรียมกล่องมานะครับแล้วก็สวมถุงคลุมกล่องนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ย AB นะครับ นี่ขอบล่างนะครับเพราะว่าที่สวนเราใช้เป็นถ้วยตวงนะครับถ้วย3 ออนนะครับ72 ซีซีนะครับ สำหรับกล่องกุ้งนะครับปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับอย่างละเท่าๆกันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็เติมน้ำครับ น้ำที่ผมใช้ก็เป็นน้ำบาดาลนะครับถ้าใครจะใช้น้ำประปาก็ลองใช้ดูนะครับว่า อาจจะใช้ได้นะครับหรือถ้ามีคลอรีนหนักๆเราก็ต้องแช่ไว้ก่อนนะครับแช่ไว้ 2-3 วันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน กุยช่ายเองก็เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับเพราะทนแดดทนฝนครับ ปลูกได้ทุกฤดูนะครับเห็นไหมโอเค นี่แล้วก็ได้มาแล้ว ปลูกในถาดไดโซแล้วก็วางเลย ปึ๊บ ถ้าเป็นแบบภาชนะนะเป็นกระถางเราก็ต้อง เจาะรูนะครับเจาะรูฝาให้ได้ขนาดที่เราจะปลูกกระถางอย่างด้านบนใช่ไหม ตะกร้าขนมจีนนะครับก็ปลูกได้นะ ง่ายๆเองนะครับหากช่วงที่เริ่มปลูกมีแสงแดดร้อนแนะนำให้ปลูกในที่ร่มก่อน 5-7 วันแล้วย้ายไปวางรับแสงแดด ช่วงแรกๆอย่าให้ปุ๋ยจางแค่นั้นเองนะครับถ้าช่วงฤดูฝนอย่างนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับให้มาดูเขาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีฝนตกหนัก เราเพิ่งปลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยฝนตกหนักไปเขาก็จะมีแค่น้ำมีแต่น้ำฝนนะครับอันนี้คือ ต้องคอยระวังด้วยนะครับเราก็แค่ ถ้ากรณีที่เกิดน้ำฝนเข้ากล่องนะครับเราก็แค่เอาน้ำออกสักครึ่งกล่อง แล้วก็เติมน้ำเติมปุ๋ยเข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะครับสำหรับว่าถ้าปลูกในช่วงที่ไม่มีฝนนะครับแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลย สบายๆนะครับ1 เดือนน้ำก็จะลดเราสังเกตง่ายจะปล่อยให้น้ำแห้งแค่นั้นเองนะครับการดูแลของเขานะครับ พอน้ำลดนะครับหรือปุ๋ยจางนะครับสังเกตสีปุ๋ยด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นว่าเป็นสีแดงๆนะครับ น้ำปุ๋ยเริ่มจางนะครับเราต้องบำรุงเขาแบบนี้เรื่อยๆนะครับปุ๋ยแค่ครึ่งถ้วยตวงหรือ30 ซีซีนะครับ อยู่เรื่อยๆจนครบ4 เดือน กุยช่ายนี่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ก็โอ้กว่าจะได้ขนาดนี้ก็สวยคุ้มค่านะครับคุ้มค่าเพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับเราปลูกไว้เราไม่ได้มาดูแลเขาอะไรเขาบ่อยนะครับเพราะหญ้าเขาไม่มีใช่ไหมหญ้าเขามีน้ำก็เราก็ไม่ต้องรดนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาขุดดินขุดอะไรนะครับไม่ต้องมาเตรียมแปลง ยุ่งยากนะครับปลูกง่ายนะครับขอให้เรามีแค่ภาชนะ ที่เราจะปลูกแล้วก็กล่องโฟมนะครับดูแลเรื่อยๆก็คือเติมน้ำเติมปุ๋ยเขาอย่าให้ปุ๋ยจางแค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้มีกุยช่ายไว้กินแบบนี้เยอะๆนะครับ อันนี้อายุ7 เดือนนะครับ ให้ดู เห็นไหม ดูต้นเขาว่าเขาสมบูรณ์มากนะครับตอนปลูกก็ปลูกแบบนี้แหละครับปักลงแค่ 2-3 ต้นนะครับ ถ้าอายุ4 เดือนขึ้นไปนะครับต้นเขาก็จะสมบูรณ์นะครับเราสามารถตัดเขาไปกินได้แล้วก็ผ่านไปแค่35 วันถึง45 วันนะครับเราก็จะได้ตัดกินอีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะว่าต้นเขาแบบสมบูรณ์แล้วเขาก็แตกใบ อย่างรวดเร็วนะครับดีไม่ดีอาจจะ20 วันเองนะครับก็จะเริ่มเก็บกินได้แล้วนะครับ มาดูตัวที่ตัดไปก่อนหน้านี้เนาะตัดไปขายเห็นไหมนี่ ดูตัวก่อนนี่ยังเยอะนะครับ พอต้นเขาสมบูรณ์มากนะครับได้4 เดือนขึ้นไป5 เดือนนะครับ เราตัดใบแค่ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ครับเขาก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่แบบนี้ ดูรอยตัดเห็นไหมรอยตัด มาดูเขานะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้ำลดเราก็เติม น้ำปุ๋ยครึ่งถ้วยตวงนะครับเติมให้ดูนะครับดูแลแบบนี้เรื่อยๆนะครับครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยบีครึ่งถ้วยตวงนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำ ฉีดได้เลยนะครับ กุยช่ายนี่ยอมจริงๆนะครับรากเขาแข็งแรงมากนะครับเขามีแต่รากแก้วนะครับนี่ เติมน้ำให้ได้เท่าเดิมให้ถึงกระถางนะครับ แค่นี้เองนะครับถ้าใครชอบนะครับปลูกกุยช่ายไว้กินนะครับก็สามารถทำตามได้นะครับสวัสดีครับ